ไร่นี้เดือนหนึ่งประมาณกี่ตัน
วันแหละวันละ100 กว่าโลแค่นั้นเอง
วันละ100 กว่าโลนะทุกคน
วันละ100 กว่าโลตัดทุกวัน
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Seryoungsp นะคะ กับช่วงสาระมีอยู่บ้างสาระมีอยู่บ้างวันนี้นะคะรุ้งพาทุกคนเนี่ยมาชมสวนผักนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นด้านหลังนี้เดี๋ยวเล่าก่อนนะเราอ่ะมากินกาแฟนะเราก็เดินมาข้างหลัง แล้วทีนี้เราก็เห็นเนี่ยสวนเนี่ยเราก็เลยหยิบกล้องเลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไปตามหาเจ้าของแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เจ้าของเลยแล้วกัน
ไม่เราก็ตาม
โหนี่หนู challenge อีกแล้ว
ข้ามได้เปล่า
ได้ค่ะ
ก้าวมาเลยก้าวยาว
โคล่า
โคล่าข้ามให้ดู
และหวัดเสียว
อ่ะเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยพี่ฝนทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ก็ทำสวนมาตลอดเพราะพ่อแม่ทำอยู่
ทำแบบนี้อยู่แล้ว3 ไร่ใช่ไหมมะระที่พี่ฝนปลูก3
ใช่
ไร่นี้เดือนหนึ่งประมาณกี่ตัน
วันแหละวันละ100 กว่าโลแค่นั้นเอง
วันละ100 กว่าโลนะทุกคน
100 กว่าโลตัดทุกวันจะล่อง
วันละร่อง
ใช่
คือตัดแบบเนี้ย
เนี่ยตัดไปเนี่ยวันนึงเนี่ยร่อง
เนี่ยทุกคนอย่างเงี้ย
ได้100 โล100 กว่า
โลละเท่าไหร่
ตอนนี้มะระแพง เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะไซส์นี้นะอย่างเงี้ย
อ๋อ ไซส์นี้นะทุกคน
โลละ30ถุงหนึ่ง5
30
โล ถ้าไซส์นี้ก็ตอนเนี้ย โล50 บาท เนี่ยลูกมันจะสวยไหม
แต่พี่ฝนขายส่งอย่างเดียวถูกปะ
ใช่น้องชายเอาไปส่งที่สี่มุมเมืองไม่เคยส่งที่ไหน
อ๋อ ลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ทำสวนมะระ
ก็หลายอยู่นะ
พอดีว่าน้องไม่ค่อยมีแขกมาแน่เลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราต้องอยู่แบบสงบจิตสงบใจก่อน
มานี่มานี่มานี่
เพราะว่า
ให้เราใครอยู่ใกล้มาใกล้เรามันจะกัด
อ๋อ คือห้ามเข้าใกล้พี่ฝน
ใช่เป็นห่วงเรา
โคล่าเป็นห่วงแม่นะคะ อ๋อ คือห่างๆอ่ะได้ นี่คือเหตุผลว่าเดินเข้าใกล้พี่ฝนไม่ได้ โอ้เฝ้าแม่ แล้วหนูจะเดินไปได้ไหมเนี่ย ที่พี่ฝนเริ่มสร้างสวนมะระเนี่ย พี่ฝน อะไรยังไงบ้างอะ
อันดับแรกก็ต้องเตรียมดินก่อน
เตรียมดิน
ไม่ปลูกอย่างนี้นะเราต้องเพาะในก้าเพาะในถาดหลุมพอได้อาทิตย์หนึ่งเราถึงเอามาปลูกพอมันเริ่มจะรอดเลื้อยเราก็ต้องปักไม้ไม้เสร็จเราต้องขึงเชือกเนี่ย เชือกอย่างนี้พอเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ตะข่าย ไข่เสร็จก็คือเสร็จเราจะขึ้นยอดของเขาไปเองแล้วเราก็ต้องรอพอเขามีลูกเราก็ต้องจับไปเขาเมื่อเขาอยู่ข้างในแบบนี้ข้างนอกไม่ได้เพราะอากาศมันร้อน
คือต้องเดินมาดึงกับมืออะนะ
ใช่เนี่ยต้องใช้คนงาน
อ๋อ พี่ฝนบอกกิจวัตรประจำวันหน่อยได้ไหม แบบตอนเช้าตื่นมาเราต้องทำอะไรก่อนกับสวนมะระ
เช้าตื่นมาเราต้องตัดก่อนลูกใส่ถุงตัดเสร็จเราก็ต้องพอสัก10 โมงเนี่ยพ่อก็จะรดน้ำ
รดน้ำเวลาไหนบ้างอะคะ
รดเยอะเพราะอากาศมันร้อนจะรดตั้งแต่โมงหนึ่งรอบแล้วก็เที่ยงอีกหนึ่งรอบ2 ทุ่มอีกหนึ่งรอบ
3 รอบเนาะหน้าร้อนนี้ ถ้าช่วงไม่ใช่หน้าร้อนนะ
แค่หน้าร้อนฝนมันก็จะช่วยไงเราก็ไม่ต้องรดเยอะ
แล้วมีใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ใส่ นี่ 4-5 วันใส่ที
นี่นะคะทุกคนมะระ พี่ฝนมองคร่าวๆแบบเงินลงทุนให้หน่อยได้ไหมคะว่าทำสวนมะระเนี่ยพี่ฝนใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่เผื่อมีคนที่เขากำลังแบบทำสวนมะระอยู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องเตรียมตัวแต่อาจจะไม่ถึง3 ไร่ก็ได้หรือมากกว่า
ของร่องนี้ก็ไม้นี่ก็ลำละ15 บาทไม้อ่ะ100 คู่อ่ะ
หนึ่งร่องเนี้ยก็คือ100 คู่
แพงแต่ไข่ก็ผืนละแค่100 กว่าบาทนี่ก็ไม่แพงเชือกนี่ก็ม้วนละ100 กว่าบาทเม็ดกระป๋องหนึ่งจะอยู่ประมาณ1,100 ห้องหนึ่งก็ใช้1 กระป๋อง ก็จะเอารถมาปั่นก็คือปั่นกลับหน้าดินขึ้นมาพอมันแห้งแล้วพอก็หว่านใหม่
ไม่ได้ปลูกแค่
ใช่ไม่ใช่
มะระ
ใช่
พี่ฝนนี้แสดงว่าคือต้องรื้อ
รื้อหมดเลยฟางเกิ้งรื้อออกหมด
โอ อันนี้คือหนูบังเอิญมาเจอช่วงมะระพอดีถูกไหม
ใช่
<laughs> แต่พอเราจะปลูกเราก็ปักใหม่
ใช่พอเราปลูกเราก็ต้องเอามาปักใหม่เลย
โอ้โหพี่ฝนร่องนึงนี้ประมาณกี่เมตรอะ
100 วา100 วา
100 วาโอเคประมาณ
มันก็จะไม่ออกลูกแขนงกระเหนิงก็จะไม่ออกมันหมดเวลาของมันพวก
แต่เอาเป็นว่า2 เดือนนี้เราเก็บได้ทุกวัน
ได้เก็บได้ทุกวัน ตาเขาจะใหญ่อย่างเงี้ยลายน้ำเนี่ยเขาเรียกลายน้ำ
ดูลายน้ำมันจะนูนๆ
ใช่จะใหญ่
มีผักอะไรบ้างอะคะที่พี่ฝนปลูกนอกจากมะระ
ก็มีคะน้าโอหรือขึ้นช่ายอ่ะ
แล้วก็
ส่วนมากจะเล่นอยู่เท่านี้แหละเพราะว่ามันใช้คนน้อยแล้วทางนู้นมีพริกแต่กำลังจะรื้อแล้ว
ประมาณนี้ มีพริก
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยแอบเดินไปดูพริกด้วย
ใช่
แล้วสามารถเก็บขายได้ทุกวันไหมพริก
เก็บได้ทุกวันถ้ามันดกๆนะคือตอนนี้มันซาแล้วต้นมันไม่ไหวแล้วมันแก่จัดแล้ว
วันหนึ่งกี่โล
ตอนนั้นที่เก็บนะวันละ130 โลอ่ะ
วันละ130 โล แล้วโลละเท่าไหร่
แต่ตอนนั้นไม่แพงตอนนั้นโล30 บาทเอง
โล30 บาทก็ได้นะ
ได้แต่ตอนนี้โล70นะ
โอ้
70ไม่มีจะเก็บจะรื้ออยู่แล้วเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมมันถึงแพงมันถึงถูก
อากาศมันร้อนแล้วมันไม่ติด
ความต้องการมันเยอะแต่ว่าพริกมันไม่มีแต่คือคนก็ยังซื้อเยอะเหมือนเดิมแต่นี่นะเขาก็จะใช้เป็นเรือใช่ไหม
ใช่ อากาศมันร้อนจัด ใช่ ใช่ใช่
เป็นเรือแล้วก็มีมอเตอร์นะคะทุกคนสูบน้ำนี่แหละแล้วก็ เราหาทางกลับก่อนเพราะว่าตอนนี้ เราขึ้นมาจากเรือแล้วนะคะถ้ามีเรือเนี้ยมันก็สะดวกเหมือนกันนะการรดน้ำมันก็ดูเห็นปะเมื่อกี้มันง่าย สะดวกขึ้นนะคะตอนนี้นะคะรุ้งก็อยู่ใน ดงพริกนะคะทุกคน ไปค่ะ โชคดีที่เราแบบ เรามีวิชาโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็5 โมงแล้วเดี๋ยวเผื่อพี่ฝนจะต้องไปทำภารกิจส่วนตัวต่อเนาะไปรดน้ำใช่ไหมที่พี่ฝนบอกว่าประมาณช่วงเย็นเนาะก็จะมีรดน้ำต่อโอ้ขอขอบคุณพี่ฝนนะคะที่เป็นเกียรติมากเพราะว่าพี่ฝนเนี่ยบอกว่าปกติเนี่ยไม่ได้คุยกับใครนะคะเดินเข้ามาอ๋อพี่ฝนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สัมภาษณ์เลยนะคะพี่ฝนก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยทุกคนเจอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบายขอบคุณค่ะพี่ฝน
ใช่ใช่ จ้า
บ๊ายบายคลิปไหนให้พี่ปิดคลิป